สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับสำหรับช่องฮานอยรวยด้วยกันนะครับ ก็สรุปผลวันที่ สิบห้า เข้าเจาะ ห้า ตัว เช่นเดิมนะครับทุกวันเลยนะครับ สี่ถึงหก ตัวนะวันนี้ ห้า ตัวนะครับวัน สิบสี่ ก็ ห้า ตัวนะครับ อย่าง ห้า ตัวต่อเนื่องนะครับท่านใดสนใจก็สมัคร เข้ามาเป็นสมาชิกได้นะครับมีค่าใช้จ่ายนะครับทักเข้ามาที่ ไอ ดี เอ็น โอ เอ็น จี สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ ตามที่ขึ้นให้นะครับ ส่วนในช่องก็เดี๋ยวจะพรุ่งนี้จะลงให้นะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ